สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนชอบพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จปกโพเนื้อดำเก่าไม่ทราบที่ สภาพพระตามวิดีโอเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่400นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดที่ระลึกงานทอดกฐินสามัคคีวัดห้วยด้วนปี 66 จังหวัดนครสวรรค์องค์นี้ขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตาหล่อโบราณรุ่นรวยแสนล้าน 999 หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานองค์นี้ขอที่200นะคะ ตอกหมายเลขนะคะ ตอกโค้ดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พญาครุฑ ขุมทรัพย์มหาเศรษฐี หลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิกจังหวัดศรีสะเกษ พระอาจารย์ประสาน วัดช่องกิ้งจังหวัด กาญจนบุรีกฐิน61องค์นี้ขอที่200นะคะ ตอกหมายเลขนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระสมเด็จบางขุนพรหม พิธีวัดบางขุนพรหมปี47พิมพ์ สังคติมีหูนะคะองค์นี้ขอที่200นะคะ หลังปั๊มเจดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญปาฏิหาริย์เจ้าปู่ศรีสุโธ อุดมโชคโภคทรัพย์ป่าคำชะโนดจังหวัด อุดรธานีปี 60 องค์นี้ขอที่150นะคะตอกหมายเลขนะคะฝั่งพลอย เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น ท้าวเวสสุวรรณ พิธี รุ่น155 ปี วัดสุทัศน์กรุงเทพองค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญเสมาใบละการุ่น มงคลบารมี99หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์องค์นี้ขอที่200นะคะ ตอกโค้ดหมายเลขนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นท้าวเวสสุวรรณรุ่นโชคดีหลวงปู่บุญมา ที่พักสงฆ์เขาแก้วทองจังหวัดปราจีนบุรีปี65มีจานนะคะทั้งหน้า และหลัง ตอกโค้ดหมายเลขนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญเสมาหัวเสือรุ่นพยัคฆ์แสนพันล้านหลวงปู่แสนอายุ112ปีวัดบ้านหนองจิกจังหวัดศรีสะเกษปี62องค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะ ตอกโค้ดตอกหมายเลขนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญรุ่น เสือคาบดาบ ที่ระลึกอายุครบ108ปี9รอบ หลวงปู่คีบ วัดป่าสุทธาวาสจังหวัดนครพนมองค์นี้ขอที่300นะคะ ตอกโค้ดตอกหมายเลขนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระผงท้าวเวสสุวรรณรวยพันล้านรุ่นแรกมวลสารเก่า หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษปี65องค์นี้นะคะขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จอรหัง บรรจุตะกรุดทองคำหลวงพ่อเชิญวัดโคกทองอายุครบ7รอบ84ปี34องค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญมนพการหลวงพ่อฟู วัดบางสมัครจังหวัดฉะเชิงเทราองค์นี้ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญรุ่น เจ้าสัว เทพประธานพรหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำจังหวัดพิจิตรปี67องค์นี้นะคะขอที่350นะคะ ตอกโค้ดตอกหมายเลขนะคะสวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระปิดตา มหายันมหามงคลรุ่นสร้างบารมีหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ อุดผงฝังตะกรุด1ดอก องค์นี้ขอที่300นะคะ ตอกโค้ดตอกหมายเลขนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญอิ่มรับทรัพย์หลวงปู่อิ่ม วัดทุ่งนาใหม่จังหวัดนครศรีธรรมราชปี66องค์นี้ขอที่300นะคะ ตอกโค้ดตอกหมายเลขนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นกุมารทองหลวงปู่หง เสาห้ารุ่นเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุข วัดเพชรบุรีจังหวัดสุรินทร์ปี53ตอกโค้ด อุดผงและเกศา มาพร้อมใบคาถานะคะ องค์นี้นะคะขอที่550นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญ หลวงพ่อบุญมา รุ่นเจริญพรบน ที่พักสงฆ์เขาแก้วทองจังหวัดปราจีนบุรี สองหน้านำเลิก องค์นี้นะคะขอที่350นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระปิดตา อุตตโม ยันยุ่งเจริญพรรุ่นแรกหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาปี58องค์นี้ขอที่350นะคะ ตอกหมายเลขนะคะ ฝังตะกรุด1ดอก เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญปาดตาลรุ่น พุทธคูณสยามมหาลาภหลวงพ่อคูณปี54วัดใหม่อัมพวันจังหวัดนครราชสีมา องค์นี้นะคะขอที่300นะคะ ตอกโค้ดตอกหมายเลขนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็น ตะกรุดยัน5แถว หลวงปู่หมุน วัดบ้านจานรุ่นเงินไหลมา อันนี้ขอที่150นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะอันนี้นะคะเป็น กำไลหินหลวงปู่ศิลาจังหวัดกาฬสินธุ์ เสริมเมตตามหานิยม มาพร้อม ใบคาถา และสายสิญจน์นะคะ อันนี้นะคะขอที่300นะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็น กำไลปี่เสียเรียกทรัพย์แก้ปีชงพุทธคุณเข้มขลังหลวงปู่ศิลา สวยนะคะ มาพร้อมใบคาถานะคะ และสายสิญจน์ อันนี้นะคะขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นเลดหลวงพ่อรวยวัดตะโกจังหวัดอยุธยาไตรมาส59รวยรวยรวย อันนี้ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระกุเก่า ก้น อุดผงไม่ทราบที่น่าบูชานะคะองค์นี้ขอที่450นะคะ เก่ามากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นตะกรุด เหนือดวง วัดม่วง จังหวัดนครราชสีมา หลวงปู่ศิลา หลวงปู่เวิร์น พระอาจารย์ สุริยัน และเกจิอีกมากมายร่วมปลุกเสก อุดผงพุทธคุณมวลสารศักดิ์สิทธิ์ ต่อโค้ดและหมายเลข มาพร้อมใบคาถานะคะ อันนี้ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็น ตะกรุดพร้อมลูกสะกด ถักเชือกไม่ทราบที่ อันนี้ขอที่250นะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0832971201 ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่ 0832971201 ได้เลยนะคะ คลิปนะคะลงทุก 6 โมงเย็นของทุกวันนะคะ คลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ